ส่วนห้องนี้จะเป็นนิทรรศการชั่วคราวซึ่งแต่เดิมเนี่ยตึก ตึกสรีระค่ะจะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ประวัติการแพทย์ไทยนะคะทีนี้พอ ตอนตอนนี้ตึกนั้นกำลังสร้างอยู่ก็เลยมาจัดสร้างจัดไว้ที่ตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะคะอาจารย์อวยเกตสิงห์เป็นผู้ที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยอย่างสมุนไพรเนี่ยก็คือจะมีคนนี้ค่ะคือนายรูดอล์ฟแชลเลอร์เนี่ยค่ะเขาเป็นชาวเยอรมันนะคะเขาก็มาศึกษาเรื่องของสมุนไพรในประเทศไทยทีนี้พอตอนนี้เขาจะกลับประเทศเนี่ยค่ะก็ อาจารย์อวยก็ได้ take over ทั้งหมดมาแล้วก็มาจัดแสดงเป็น display ในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะคะแล้วก็รวมทั้ง ร้านขายยาเก่าอะค่ะที่เขาเลิกกิจการนะคะเขาก็ มอบให้กับพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นเราก็สามารถตั้งเป็นร้านขายยาโบราณแบบนี้ให้ดูได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันอาจจะหาดูได้ยากแต่อย่างในกรุงเทพก็มีที่เจ้าเจ้ากรมเต๋อค่ะที่อยู่ตรงแถวๆ จักรวรรดิ ใช่ไหมเอ่ยแถวแถวพาหุรัดเนี่ยค่ะจะมีอยู่ ตรงนี้เราก็จัดไว้ให้เด็กๆได้ดูจะได้เห็นว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่มีโรงพยาบาลเนี่ยเขารักษากันยังไง ก็จะมีทั้งเครื่องมือหินบดยานะคะหลายๆแบบแล้วก็มีทั้งหม้อ แล้วก็หม้อต้มยาเนี่ยเราจะมีเฉลวนะคะเฉลวก็คือเป็นเป็นไม้ไผ่แบบเนี้ย เอามาสานให้เป็นรูปดาวนะคะเอามาปักไว้อยู่บนฝาหม้อก็คือเป็นความเชื่อของคนไทยแต่ก่อนว่าแบบช่วยป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็ พวกแบล็กเมจิกพวกเวทมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเข้าไปอยู่ในในในยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อันนี้นึกออกไหมคะว่านึกถึงอะไรในสมัยนี้ อ่ามันหน้าตาเหมือน
แพรเลย
เออเหมือนซูชิที่ห่อซูชิปัจจุบัน
แหมจะนึกถึงของทาน ไม่ตายแล้ว
อันนี้จะเป็นสมุดตำรายาแต่โบราณค่ะก็แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยเวลาเขาเขียนเขาจะเขียนยา ไว้ในสมุดข่อยแบบนี้นะคะแล้วก็ทีนี้พอแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีสูตรของใครของใครไว้อยู่แต่เขาจะยังไม่ได้มีการรวบรวมเอาไว้นี้พอหลังที่หมอบัตรเลเข้ามาเนี่ยมีการพิมพ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็เริ่มมีการรวบรวมตำรายาแบบนี้เข้ามานะคะ ส่วนนี้เป็นกระบองอายาสิทธิ์ค่ะเป็นกระบองที่ใช้ ไปเก็บสมุนไพรหมอหลวงอะค่ะจะเข้าไปเก็บสมุนไพรจากชาวบ้านเป็นสมุนไพรที่หายากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง เอ่อมีการอ้างอิงนิดนึงว่าเนี่ยมา มาโดยมาจากในวัง
อ๋อก็ต้องมี
ก็ต้องถือกระบองนี้เป็นใช่เป็นสัญลักษณ์
อะไร
ก็จะมี นี่จะเป็น ฤาษีดัดตนนะคะ ซึ่งฤาษีครูแพทย์ก็เป็นผู้ที่ สร้างสรรค์ท่าต่างๆขึ้น
มีมีแสงจากมีอะไร มีจะมา
อันนี้จะเป็นเรื่องของการอยู่การคลอดแบบโบราณแล้วก็การอยู่ไฟ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าการอยู่ไฟเนี่ยได้ยกเลิกไปแล้วนะคะทีนี้ตอนนี้ที่ชั้นห้าของของที่ของของตึกอดุลเนี่ยนะคะจะมีสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์อยู่นะคะตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยสถานการแพทย์แผนไทยได้ได้นำเอาการอยู่ไฟกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการทำวิจัยศึกษาว่ามีผลดีผลเสียต่างยังไงบ้างนะคะเพื่อที่จะให้มีหลักวิชาการเกิดขึ้นว่าการนำอันนี้มาใช้เนี่ยภูมิปัญญาแต่ก่อนเนี่ยมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีประโยชน์ยังไง ค่ะ นี้ก็มีของเก่ามากมาย อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา ในเรา เป็นตุ๊กตา อะไรปั้นดินเผาสมัยสุโขทัยค่ะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็เป็นตุ๊กตาที่ เขาใช้เขาเชื่อว่าแบบเอาไว้ไปตั้งตรงแพร่งนะคะทางแพร่งก่อนเข้าบ้านเนี่ยค่ะไว้สำหรับ ป้องกันผู้ผีปีศาจเข้ามาในบ้านก็คือเหมือนกับว่าเด็กสมัยก่อนการแพทย์ยังไม่เจริญเวลาคลอดมาคลอดเด็กมาเสร็จใหม่ๆอย่างบางทีเด็กอาจจะแบบติดเชื้อก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งยากมากที่จะช่วยเขาผ่านแล้วบางทีทางด้านจิตใจคนก็จะกังวลว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมีเป็นเป็นตุ๊กตามาวางไว้เพื่อว่าเหมือนกับว่าเออผีมาเอาเฉพาะข้างหน้าไปนะตัวคนที่อยู่ในบ้านก็มาเอาไปอะไรเงี้ยคล้ายๆกับที่เขาบอกว่า เด็กเกิดใหม่ให้บอกว่าน่าเกลียดน่าชังอะไรเงี้ยไม่ให้พูดว่าน่ารักเนี่ยเดี๋ยวผีมาเอาไปอะไรเงี้ย
กระวายถึง
อ๋อตรงนี้จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะก็เราโชว์ตรงนี้ให้ดูเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนิติเวชมีมีศพมีมีเคสแปลกๆมาเยอะนะคะก็เลยจัดมาไว้แล้วก็ส่วน ตรงนี้ที่เรามาโชว์ให้ให้ผู้ ประชาชนดูเนี่ยก็จะพูดถึงว่า ให้ใช้ชีวิตไม่ประมาทอะค่ะ
อืม
นะคะ
เตือนสติ
ใช่เป็นการเตือนสติคนให้ดู
สยอง
อ่าใช่ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะที่แบบ ที่เกิดจากอุบัติเหตุแบบนี้ ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องปรสิตวิทยาค่ะ จะจะมีทั้งโมเดลแล้วก็มีทั้งของจริงเปรียบเทียบให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นของประกอบกัน ก็จะเห็นว่าอย่างสมมติอันนี้เป็นเป็นพยาธิตืดวัวก็ก็มันจะอยู่เป็นเม็ดสาคูตัวอ่อนมันจะเป็นเม็ดสาคูอยู่ในเนื้อหมูเนื้อเนื้อเนื้อวัวแล้วก็อย่างอันนี้จะเป็นพยาธิตืดหมูอยู่ในเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอาหารต่างๆที่ทำปรุงไม่ค่อยสนิทไม่ไม่สุกสนิททำให้เกิดโรคนะคะ ใน ก็จะมีเป็นแบบปลาน้ำจืดนะคะก็ให้ดูว่าเอ่ออย่างเช่นปลาน้ำจืดเนี่ยบางทีมันจะมีเป็นพวกพยาธิตัวจี๊ดนะคะแล้วก็พยาธิใบไม้ตับอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคนอีสานเนี่ยเวลาทานอาหารเนี่ยจะทานจับปลามากินแล้วก็ทำไม่สุกอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้กินเข้าไปแล้วก็ ติดติดเอาเอาเชื้อพยาธิเข้าไปแล้วก็ไปโตบางทีก็ท้องโตปวดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีภาพของตับที่เป็นที่ติดเชื้อให้ดู นะคะ เนี่ยตับเป็นพยาธิใบไม้ตับเป็นอย่างนี้ ตัวพยาธิใบไม้ตับก็เป็นอันนี้เป็นตัวแก่ แล้วก็ นอกจากนี้เราก็จะมีตัวพยาธิตืดวัวของจริงให้ดู อันนี้คือหนึ่งตัว หนึ่งตัวยาวประมาณ
ยาวมาก
สามเมตรสองถึงสามเมตรได้นะคะมีอยู่สองพันปล้องนี่คือตัวเดียวแต่ทีนี้พอสมมติ ผู้ป่วยเวลากินเขาไม่ได้กินตัวนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นจะไม่รู้เขากินเป็นพวกอย่างนี้แล้วอยู่ในในผักซึ่งล้างไม่สะอาดหรือว่าอยู่ในเนื้อหมูที่บอกว่าเป็นเม็ดสาคูอย่างนั้นนะคะกินเข้าไปไม่ไม่สะไปโตอยู่ในท้องเยอะๆประมาณสิบห้าตัวอย่างเงี้ย หนึ่งในผู้ป่วยหนึ่งรายจะเห็นว่าแบบ
ไข่
ขยุกขอยู่เยอะมาก
ก็ไปขยาย จากหนึ่งกลายเป็นหลายตัว
อ่า ค่ะกินเข้าไปเยอะมากก็จะเป็นอย่างนี้ นี้ลักษณะของตัวหัวพยาธิเนี่ยที่เห็นอยู่เป็นปุ่มๆแบบนี้นะคะมันก็คือไอ้ตัวขนาดขยายมาอย่างนี้จะเห็นว่าเขามีลักษณะเหมือนไอ้ซักเกอร์ค่ะที่เป็นตัวดูดกระจกอะไรเงี้ยดูดเอาไว้
ก็จะเป็น อยู่ สยอง
เออเขาก็จะอยู่ทนนานดีเชียว นะคะ แล้วก็อย่างอันนี้เป็นพยาธิไส้เดือนนะคะยาวเกือบหนึ่งไม้บรรทัด อ่าแล้วเวลาเขาชัยชัยขึ้นมาจนกระทั่งถึงลำคอแล้วเราก็รู้สึกไอแบบรำคาญอ่ะแล้วก็ไอบางทีมันก็เลยออกมาพร้อมกับอาหารเลยดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่อย่างนี้เลยก็มีค่ะอันนี้จะพบเห็นโรคพยาธิไส้เดือนพวกนี้นะคะอยู่แถวๆทางภาคใต้ของประเทศ ส่วนถ้าเด็กๆชอบไม่ถอดรองเท้าเออชอบถอดรองเท้าวิ่งก็จะเจอตัวนี้ นี่พยาธิปากขอ นะคะ พยาธิปากขอนี่ตัวขยายออกมาจะเป็นอย่างนี้นะพยาธิอ่าจริงๆมันจะเล็กมากเหมือนเส้นด้ายเล็กๆมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเสร็จแล้วพอพยาธิปากขอเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวเขาก็จะกัดง่ามเท้าของเราง่ามอ่อนๆตรงเนี้ยเนื้ออ่อนๆที่เท้าหรือไม่ก็ที่มือนะคะเวลาเราไปเล่นทรายหรือเราถอดรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไชไชไชเข้าไปทำให้เราคันเท้านะแล้วก็มีเลือดออกอยู่ภายในร่างกาย อ่าซึ่งไม่ควรเลยไม่ควรจะถอดรองเท้าใช่ไหมเวลาวิ่งไปไหนมาไหน อันนี้ภาพอันนี้คือเป็นเป็นสกอตตุมเป็นอัณฑะของของผู้ชายที่แบบว่า เขาติดเขาติด พยาธิเท้าช้างมาพยาธิเท้าช้างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะฟิลาเรียทีนี้เขาอยู่ในตัวยุงกลุ่มนั้น
อืม
อ่าแล้วยุงกลุ่มนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในในในป่าในอะไรเงี้ยแล้วพอ เอ่อคนคนใต้เนี่ยเขาจะไปแต่เช้าตื่นแต่เช้าไปทำสวนสวนยางใช่ไหมคะก็เท่ากับไปกวนให้ยุงพวกนี้ตื่นขึ้นมาแล้วยุงก็กัด
เป็นยุงรำคาญ
ยุงชื่อยุงรำคาญยุงเสือสองชนิดเลยค่ะ
หรือยุงเสือ ของตัวเลยใช่ไหมจะเป็นพันพัน
ค่ะ ค่ะจะจะเป็นสองตัวแต่เก็บจำไม่ได้คือมันจะมีตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้โตโตที่ขาแต่ตัวหนึ่งเนี่ยโตที่ที่ที่อัณฑะแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยก็จะต้องใช้การผ่าตัด ชิ้นนี้เป็นของผู้ป่วยคนนี้นะคะ อายุของชิ้นเนื้อนี้ก็ประมาณเก้าสิบปีได้แล้ว นี้ก็จะเป็น
อะไรอยู่
มาลาเรียค่ะซึ่งมาลาเรียเนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่าเกิดจากยุงก้นปล่องสังเกตได้ว่าทำไมถึงเรียกว่าก้นปล่องเพราะเวลาเขากัดเขาจะหางเขาจะชี้อย่างเงี้ยซึ่งมันต่างจากยุงแบบนี้เห็นไหมนี่ยุงลายหรือยุงพวกยุงธรรมดายุงรำคาญอะไรเงี้ยที่ที่กัดเราเนี่ยเขาจะเวลากัดเขาจะมีลักษณะงองอตัวหน่อยแต่ว่าพอเป็นยุงก้นปล่องเนี่ยเขาจะหางชี้ซึ่งยุงยุงพวกนี้จะชอบอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำใสไหลเอื่อยก็คือบริเวณเช่น น้ำตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนไปเที่ยวน้ำตกกันน่ะก็จะโดนยุงกัดเยอะยุงมาลาเรียเยอะนะคะนี้เราเรามีเวลาปกติเราศึกษาเรื่องเชื้อมาลาเรียเนี่ยเราจะศึกษาด้วยกล้องกล้องสองมิติก็จะเห็นว่าเป็นกล้องกล้อง จุลทรรศน์เนี่ยจะขยายมาเป็นสองมิตินี้เราเรามีเป็นแบบสามมิติให้ดูนะคะเป็นภาพของเม็ดเลือดที่โดนตัวเชื้อมาลาเรียเนี่ยกำลังกินกำลังทำลายอยู่ในนั้นนะคะ
อันนี้คืออันนี้คืออะไร
อ่า ใช้แบบใช้เทคนิคทำเสาแก้ว
อันนี้คือเม็ดเลือดปกติ
สีแดงสีแดงอันโฟมนี้โฟมนี้คือจัดแสดงไว้เป็นเป็นตัวให้สวยๆประกอบแต่ว่าตัวสีแดงๆที่เป็นเหมือนคล้ายๆโดนัทเนี่ยอร่อยอร่อยหน้าตาอร่อยเนี่ย
นี่อันนี้โดน เม็ดเลือดแดง
ค่ะเป็นเม็ดเลือดแดงจำลองขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นว่าภายในเนี่ยถูกเชื้อมาลาเรียกำลัง กินทำลายอยู่ นะคะ นี่อันนี้เชื้อเชื้อมาลาเรียหน้าตาแบบนี้เป็นแท่งๆเหมือน เป็นเชื้อมาลาเรียอืมใช่ แล้วก็อย่างอันนี้จะเป็นอะซันทามีบา ก็หน้าตาเชื้อมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ ดูเอาในนี้ก็ได้ เป็นเชื้อที่ทำให้คือ ในน้ำเนี่ย นอกจากผู้ป่วยที่สมมติกินน้ำเข้าไปแล้วทำให้ติดติด เชื้อแล้วก็เป็นเป็นท้องเสียอะไรแบบนี้นะเป็นโรคบิดอะไรโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเนี่ยแล้วเนี่ยยังมีอีกเชื้ออีกประเภทหนึ่งก็คือเชื้อที่ ที่สำลักเข้าไปคือมันเป็นเชื้อที่อยู่ในน้ำแต่ว่าใช้วิธีการสำลักแล้วก็ ติดเข้าไปที่ไขสันหลังแล้วก็ขึ้นมาที่สมองทำให้สมองอักเสบ
อ๋อที่นักร้อง
อ่า ค่ะค่ะคล้ายๆแบบนั้นอ่า ส่วนอันนี้จะเป็นพยาธิที่ชื่ออนิสกิสซิมเพกค่ะเป็นพยาธิที่อยู่ในปลาทะเล ค่ะใครว่าปลาทะเลไม่มีพยาธิไม่จริง อันนี้พบในอ่าวไทยนะคะ
ตัวเล็กจังเลย
เล็กมากคล้ายๆเส้นด้ายคือเรายังไม่ได้ทำเป็นตัวขยายให้ดูอะค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนั้น ไม่เห็นเลย
อืม แล้วก็ มาถึงโซนนี้จะเป็นพวก หนอนหนอนพวก toxic insect เอ่อ สัตว์แมลงที่มีพิษนะคะแล้วก็อย่างสมมติคนที่เขา แพ้แมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนจะโดนแพ้บางคนโดนมดกัดไม่เสียชีวิตแต่บางคนโดนมดกัดแล้วเสียชีวิตอันนั้นเกิดจากการที่ในภาวะในร่างกายเขามีมีเม็ดเลือดขาวมีภูมิต้านทานมากมายมากน้อยขนาดไหนเนี่ยค่ะเป็นลักษณะนั้น อย่างอันนี้แมงมุมทารันทูล่าสีสันเขาจะสวยงามนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเด็กบางคนไปซื้อจากจตุจักรมาเลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาหลุดหนีออกไปได้เนี่ยเวลาเขากัดคนเนี่ยมันมีพิษแล้วบางคนแพ้ถึงถึงเสียชักลอบเข้ามาค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นวิวัฒนาการกล้องที่เราจัดไว้เพราะว่าเราทำในในส่วนนี้ของภาควิชาปรสิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของสัตว์ที่ตัวเล็กมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีกล้องนะคะกล้องมันก็จะมีวัฒนาการตั้งแต่แบบกล้องที่ส่องด้วยตาเดียวแต่มันเป็นสองตาแล้วก็มีทั้งแบบถ่ายภาพได้แล้วต่อมาเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้แบบต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยก็มีนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นงานวิจัยที่น่าภาคภูมิใจมาก <laughs> ตัวไรฝุ่นค่ะค้นพบตัวไรฝุ่นก็คือพบว่า ตัวไรฝุ่นพวกนี้ มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่ว่าเขาจะอยู่ในที่นอนนะคะแล้วก็มูลของเขาเนี่ยทำให้เป็นสารมันมันมีสารก่อภูมิแพ้และคนที่อยู่กับมูลของตัวไรฝุ่นนานๆเนี่ยก็จะเป็นมีอาการภูมิเป็นโรคภูมิแพ้อย่างเช่นตอนเช้าๆตื่นมาน้ำมูกใสๆไหลแล้วก็จามติดต่อกันไม่หยุดเลยมีอาการคันบวมที่เอ่อที่หน้าหรือตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เอ่อพูดถึงวิธีการป้องกันนะคะก็คือเราจะต้องควรที่จะเอา ที่นอนผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนปลอกหมอน ปลอกหมอนข้างอะไรเงี้ยไปซักนะคะแล้วก็ เอ่อเอาที่นอนไปตากแดดบ้างนะคะเพราะว่าผิวหนังของทุกคืนที่เรานอนเนี่ยมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าอย่างเช่นรังแคหรือการที่เราเกาอย่างเงี้ยผิวหนังเรามันก็จะมีเศษเศษหล่นอยู่ใช่ไหมคะเศษเศษเศษพวกของเซลล์เซลล์ผิวหนังเราพวกเนี้ยเป็นอาหารที่ดีเลยของของตัวไรฝุ่นทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเซลล์ผิวหนังเรามันจะอยู่ในในในที่นอนเยอะ เขาก็จะแบบอุ้ยพวกอาหารอยู่แถวนี้เต็มเลยมากินกันเถอะมาอยู่ตั้งเป็นกองเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะบริเวณของที่นอนเราเนี่ยมันมีเส้นใยเอ่อเส้นใยอยู่ที่ไหนเนี่ยมันคือที่อยู่ของไรฝุ่น นะคะ แล้วสมมติว่าเป็นคนที่เอ่อเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าในห้องควรที่จะเอาพวกเครื่องของต่างๆเนี่ยออกไปข้างนอกนะคะไม่ควรจะจัดเอาไว้ในห้องให้มันมากเพราะมันจะมีฝุ่นทำให้เอ่อ ตัวไรฝุ่นจะเข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ นี่คือตับอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าไดอาเรีย ซัมเบีย
เคยได้ยิน
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อที่แบบว่าเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าย้ายแยกเปลี่ยนถิ่นฐานนะคะแล้วพอเวลาเรากินอาหารนี่เราจะท้องเสียนั่นแหละที่เกิดจากไอ้ตัวนี้แหละ หมดแล้วสำหรับสี่ห้องที่ตึกพิพิธภัณฑ์ตึกตึกอดุลค่ะ
อีกสองห้องก็คือจะเป็นพวก
อีกสองพิพิธภัณฑ์อยู่ที่
จะเป็นพวกอ่า
พิพิธภัณฑ์กายวิภาคคลองดอนจะเป็นเรื่องของร่างกายคนปกติค่ะ
อ่า กายวิภาค
จะเป็นแบบอย่างอาจารย์ใหญ่ทั้งตัวแล้วก็ตัดชำแหละให้เห็นอวัยวะภายในหรือว่าโครงโครงสร้างของของชั้นไขมันอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะดูก็จะดูได้แล้วก็มีทั้งฝาแฝดที่เป็นเซตเป็นเอ่อเป็นคอลเลกชันเลยว่าแบบฝาแฝดมีกี่แบบ แบบที่เป็นเกิดจากไข่แท้ไข่เทียมมีเอ่อรก ชิ้นเดียวกันกับคนละชิ้นแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาแล้วก็
ปกติ
ห้องนั้นห้องนั้นเขาจะไม่ให้ถ่าย
ค่าใช้จ่าย
เขาจะไม่ให้ถ่ายเลยค่ะค่ะเพราะมันเคยโดนขโมยของไป
ถึงได้อยู่ นะประโยชน์ของ นะ
ค่ะ แล้วก็
คนเรา
ขโมยขโมยเด็กเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ เอ็ม บริโอ ค่ะเป็นวิวัฒนาการของของการเกิดของเด็กในท้องค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เลยไม่ให้ถ่ายภาพ แล้วก็ ส่วนที่ทางประวัติศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการมนุษย์นะคะ อืมแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้หิน
ก็จะเป็น ว่าให้
อยู่ที่ตึกกายวิภาคเหมือนกัน
ติดกายวิภาคออกแต่ว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
เยอะเยอะต้องใช้เวลาอย่างน้อยมาเที่ยวกันแนะนำเลยว่าเผื่อเวลาไว้สองชั่วโมงมาเดินเที่ยว
ไว้วันหลัง นะ ปกติ ตรงตรงไกด์ท่านก็เข้าได้
ค่ะก็คือ
ไม่มีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเราเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์
อ๋อ
เปิดจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็มาชำระเงินซื้อตั๋วที่เนี่ยแล้วก็ยี่สิบบาทเนี่ยชมได้ทั้งหกพิพิธภัณฑ์เลย
อ๋อที่นี่เหมือนกัน อ๋อ อ๋อก็คือยี่สิบบาทถ้าวันหลังพาไม่รู้หนังจะมาหรือเปล่า
อืม ค่ะใช่ <laughs> มาได้บ่อยๆได้ความรู้เยอะเขาถ่ายภาพพวกนี้เสร็จแล้วก็เก็บเอาเทคนิค Photoshop มาใช้ทำให้ได้ภาพแนวใหม่นะคะแล้วก็จัดเป็นนิทรรศการในพื้นที่เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์
อ๋อ
ค่ะเพิ่งเปิดเองค่ะเพิ่งเปิดวันนี้ ให้ทันวันมหิดลเนี่ยแหละค่ะ ชื่องานอันนี้ก็คือสลับสีใสเจ้าวายร้าย
อืม
เป็นนิทรรศการเบาๆให้ให้น้องๆให้ผู้ชมมองเห็นมุมมองใหม่ๆจากจากสิ่งที่เป็นเรื่องของการแพทย์
อ่า และที่ ช็อปนี่คนทำก็คือก็คือ
คุณสุรศักดิ์สูโทค่ะเป็นนัก
เป็นเป็น หมอด้วยใช่ไหม
เป็นนักวิทยาศาสตร์
อ๋อ เป็น pathologist
อ่าไม่ใช่ค่ะเป็น scientist
ใช่
เป็นเอ่อเขาจะชำนาญในเรื่องของปรสิตอะค่ะ
เคยดีจังเลยอ่ะ นี่คือถ่ายจาก
ถ่ายจาก